Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen and Blitzen and all his reindeers pulling on the reins. Bells are ringing, children singing, all is merry and bright. So hang your stockings and say.
ดูนะจะเรียกมันกลับมาเฮ้ยเฮ้ยเอามาใส่ด้วย
อ่ะ
ผมคือนายพลทหารหี
อันนั้นน่ะเรียกก้อนเมฆอันเนี้ยเขาเรียกว่าผัก ถ้ากูเอาคลิปนี้ลงแล้วแม่มึงด่าทำไง
แม่ไม่รู้จักยูทูบหรอกพาวัน
เฮ้ยแบเกียวเฮ้ยแบเกียวพี่แบเกียว
แม่จัง
มึงสอนไม่ติดไง สอนไม่ติดไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็อยากฆ่าตัวตายด้วยว่ากูห้ามแล้วแต่มันก็ยังทำ
มันก็ยังจะทำเว้ย
มันยังทำเหรอ มันยังทำเหรอ
ไปไหนแล้ววะ
โหดจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นด้วย
เอาดิเอาดิมาดิ
กูจะไปเล่นน้ำทะเลพอดีเลย
จริงเหรอ
อืม
ไม่มีใครอยู่บ้านหรอ
พ่ออยู่ไม่ขอพ่อ
ไม่โดนด่าใช่ไหม
อุ้ยตอนนั้นได้ไปเล่นตั้งหลายรอบไม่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 ได้บอกใครเลย กลับมาพ่อ
ไหนไหน
กลับมาพ่อแค่ถามไปไหนมา
อ่า bye bye อีกนิดเดียวเอง อ้าวเมื่อกี้ใครล่วง อ่าห้า อีกนิดเดียวนะ แกคิดว่าแกจะรอดจากที่นี่เหรอ ไม่มีทางหรอกนะ ว่าจะมากูมาดิอ้าว
อะไรนี่ เค้กเหรอ จริงจัง กูจริงจังก่อน <laughs> มึงมาไอ้สัสถึงยัง ถึงยัง กูปิดตาอยู่อ่ะ เฮ้ย มึงมาเลย มา ว้า
ไม่ติดเลยเว้ยทำไงดีวะ
นกมึงจะทำไงอะนะ
ไม่รู้แต่มันดับไปเลยอะ
แงะไหมลองแงะไหม
เออ กูต้องแงะไอ้ข้างๆออกแล้ว แงะไงวะ
<laughs> มือถือรุ่นใหม่นะเชื่อมันจะแงะยังไงวะแงะยากนะเว้ย มันแงะไม่ได้หรอกนะเหี้ยเชื่อกู
ไอ้เชี่ยกูทำไงดีวะเนี่ย
<laughs> ลองเคาะไหมเคาะดูก่อน เคาะป้องป้องอ่ะ แบตมันอาจจะหลุดก็ได้นะเว้ย <laughs> มึงเคาะอยู่เหรอ
เออ เปิดแฟลชได้ปกติ
<laughs> เปิดแฟลชมึงเปิดแฟลชได้ไงวะ
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้แม่งขึ้นมาแล้วเว้ย
<laughs>
แต่ว่าแม่งอยู่ดับไปอ่ะ
<laughs>
โคตรเชี่ยเลย
คุยกันอยู่ดีๆไม่ว่าดีเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองกดปุ่ม
เชี่ยเดี๋ยวกลับไปปาหน้าแม่งไอ้เชี่ยใครขายกูวะไอ้สัส
<laughs>
โอ้ยแม่งติดติดจับจับ
อันนี้อ่ะ
แจ็ค
อันนี้อ่ะ
เนี่ย
เออ
ลูกปวง
รูปรูปวงไอ้โง่รูปปวงเหี้ยอะไร
รูปวงรูปวง มันมาจากคลิปคลิปหนึ่งมิกไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่ง
ช้าจังเลยช้าจังเลย
หาดีๆให้กู
เอาไม่เอาไม่เอาแล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอ
เออมันไม่มี โอ้
อ๋อฝึกศัพท์ภาษาอังกฤษ
ไม่ต้องอ่านมันอ่านยาก
พูดมากพูดมาก
อีดา
อันนี้อะไร
พูดมากดิขนมดิ
อดแดกนี่แหละขนมหกพี่
เฮ้ยจะหล่นแล้ว
เออ อันนี้ยกอ่ะ
ขอสีเขียวขอสีเหลือง
เฮ้ยสีเหลืองอะไร
เอาของมาสลับกันเอานั้นไป
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
เอาไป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 สงสารสงสาร
อ่ะ อันนี้ไป
ขำอะไรวะยังไม่ได้ทันกินเลย
เอานี้สลับกันเหมือนเดิม
ไม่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 ได้ข่าวว่ามีเรื่องเล่าใช่ปะล่ะ
โอ้
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเว้ยพี่
มึงจะเล่าเป็นนิทานเราจริงจังเลยจริงจังเลยน้อง
อือฮึจริงมันนานมาแล้วเว้ยพี่ แต่ว่ามันจำไม่ได้แล้วอะ
นะ
มันนานมากจนมันจำไม่ได้แล้วอะ
เสร็จแล้วครับ
จบแล้วนะฮะ
เหรอมันเป็นยังไงฮะ
ไม่กินนะ
จะกินปะล่ะกินตีนกินตีนกินตีนกิน
เฮ้ย
กูจองสองอันนี้
ขอ
ทำไมกูต้องให้กินรูโป่งด้วยเนี่ย
รูปวงให้รูปวงให้มันรูปวงให้มัน
อร่อย
รูปวงให้มัน
ไม่ขอนะสีเทา
อ๋อนี่ปะล่ะ
เอา
เออ
ได้เหรอเฮ้ย
มองกล้องฟิว
วีหกฟิว
โอ้
อาปาก
ทำปกคลิปดีกว่าอ่าได้ปกคลิปแล้ว <laughs> นี่ฟิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
อันนี้มีผงแต่อันนี้ก็มีผงเยอะกว่าแต่อันนี้จะเป็นมะเร็ง
สิบสิบเอ็ดสิบสี่สิบห้าสิบหกยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เฮ้ย เมื่อกี้ได้เสียงมาจากทางทางตรงนั้นน่ะ กูว่าตรงนั้นแหละเอาเลย เฮ้ยมึงอ่ะมึงอ่ะมึงโดน ไม่ได้นอนนี่บริเวณนี้บริเวณนี้ ไม่เจ็บหรอ
หนักกว่านี้โดนมาแล้วไง กระดุมแม่งหลุดโอ้
ไป ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเกมเล่นสองเกมมันเนี้ย
แม่งไม่น่าไว้ใจ
เอ้ามึงตีดิ
ทำไมนี่
มาตรงนี้นะเอา
เออ
หนึ่งสองสาม
สุดแรงเลย
เออ
จบ เฮ้ย
เอ้ย
เอายังเหรอยังเหรอ
หนึ่ง
เฮ้ย
ซ้ำ
เฮ้ย
เอ้ย
เอาเอาโดน
ซ้ำ
เฮ้ยไม่โดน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 เมื่อกี้โดนแต่อยากเล่นต่อมามา ที่ตรงนี้ดิ
มือมันวางไม่ตรงกลางไม่กลางยังไม่ตรงกลางยังไม่ตรงกลาง
โอ้
พี่มองจากกล้องนี่มันอยู่ใกล้ตัวมันมากเลยนะ
ขี้โกงขี้โกงตรงนี้
โอ้ย ไม่วะ
ตรงนี้
เนี่ยฟิวเอาตรงเนี้ยไปปะเส้นตรงนู้น
โอ้ยเจ็บ
เออ
ตรงนี้ไปปะเส้นตรงนู้น
เอาตรงเนี้ยไปปะเส้นตรงเนี้ย
ซ้ำ
โดนป่ะ
ไม่โดน
เอามือออกไง
เฮ้ยมึงเอามือออกใช่ป่ะ
เออ
เอาใหม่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 
ผิดกฎโดนกระทืบซ้ำด้วยไม้นี้นะ
เออพี่กดโดนกระทืบซ้ำหรอก
ผิดกฎโดน
พี่กดโดนกระทืบซ้ำนะ
ผิดกฎหมายนี้นะ
เออพี่กดไม้นี้นะ
โอ้ นี่โคตร
ซ้
เฮ้ยพี่โกงเอามือออกเฮ้ยโอ้ยเอามือออก เฮ้ยเอามือออกอีกแล้ว สัตว์ยึดแม่คุยกูว่า
ำก็นึกอยู่ทำไมมันกันง่ายขึ้น
กูตรงนี้ไง ตรงนี้ถูกแล้ว มา
โอ้ยยังไม่ได้บอกเลย
เฮ้ย
โอ้
ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้อย่าขี้โกงอย่าขี้โกง
โอ้ย
ขี้โกง ไอ้เหี้ยเร็วๆไอ้สัตว์เฮ้ยโอ้ยชุบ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  ชุบชุบ เอ้า
มือ
ชุบ
มือหนูไม่ได้อยู่ล่างสุดไงหรือ
ชุบ
ตีไม่ได้
ชุบชุบเฮ้ยชุบชุบ
อ่า
ชุบ เฮ้ยอะไรวะชุบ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  ชุบ ชุบ ชุบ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 เฮ้ยโอ้ยยังไม่ได้วางเลยชุบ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  อีกแล้วไอ้สัตว์ชุบ เอาเอามึงอ่ะชุบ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  เปลี่ยนเกมยิงมันเอาปืนมายิงมัน
ไอ้เจ็บ
กูหลุดพ้นละ
โอ้ยเจ็บโอ้ย
หนีไปพร้อมกันฟิวหนีไปพร้อมกันฟิว โอ้ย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 โดนกูโอ้ยฟิวมึงปล่อยกู ฟิวฟิว ปล่อยกูสิเออกัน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 ต้องมีกัน
โอ้ยเจ็บ
ไอ้เชี่ยรถตำรวจด้วยจัดปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ยโอ้ย นี่ไงครับนี่ไงครับไม้อัดครับไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็ ไม่ต้องใช้นี่ไง โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับแย่ลงไปเลยจังหวะโอ้ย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 แย่แย่โอ้ยโอ้ย อ่ะครับไม่ติดครับ ไม่เคลื่อนที่ด้วยครับเราใช้สีส้มนะครับที่สื่อถึงความเร่าร้อนเร่าร้อนแบบ นิดหน่อยนิดหน่อยเปื้อนแล้วเนี่ยนิดหน่อย อุ้ยเฮ้ย มันเหลวจังวะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแต่ยังเสร็จไม่สมบูรณ์แบบนะครับที่เหลือนะครับผมจะใช้สีหลากสีเขาเรียกว่า Rainbow Dash คำคำนี้นะครับจะสื่อถึงความเร่าร้อนนะครับความเร่าร้อนที่นิดหน่อย ต่อไปนะครับจะใช้สีน้ำเงินนะครับที่สื่อถึงมหาสมุทรคือท้องทะเลอันกว้างใหญ่นะครับเราจะใช้ปากกับสีส้มนะครับที่มีความหมายว่า อะไรนะไอ อะไรวะ เล่าร้อนนิดหน่อยหมายถึงว่าความเล่าร้อนอ่ะมีนิดหน่อยแต่ว่านิดหน่อยของมันอ่ะคือเยอะมันเหมือนกับ ฝาปิดโอ่งที่มีความกว้างแต่มีความสูงเท่าแก้วป๊อก เฮ้ย เห็นเห็นมันเห็น มันเห็น โอ้โหยโอ้โหย โอ้โหยมาดิ มาดิ มาดิ ช็อตช็อต ความว้ายทำไมมันกดความไม่ติดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเห็นมันบอกแล้วมันพังได้ช่วยช่วยเร็วช่วยช่วยเออมามามาเลยมาเลยไม่ได้กลัวอะไรอ่ะช่วยฉันหน่อยเร็วช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยช่วยฉันด้วยช่วยฉันหน่อยช่วยฉันด้วยกูเห็นร่างทรงมาแล้วอะไรขึ้นเต็มขอบหน้าจอเลยเนี่ยรู้สึกเหมือนมีความหวังว่าเออมาเลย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 อีขอบคุณครับ เออทำไมกูได้สะบัดหลุดอ่ะอ๋อสมองมีปัญหาไง
มิกจำไหนได้ไหม ไหนเปิ้ลมีค่ะที่เด้าหมอนข้างอ่ะ
มึงเป็นใครวะ
ไหนไงไอ้ไหนอ่ะพิรพัฒน์ทองไส้ติ่งอ่ะจำได้ไหม
มันอยู่บ้านข้างๆหนูมันไปอยู่กับพี่ตอนไหน
ใครขับว่าเมื่อกี้เนี่ยขับยังไงนี่เลยมิกมิกมิกจำโน่ได้ไหมอ่ะโน่โน่น้องไอ้ไหนอ่ะจำได้ไหมอ่ะ
เสียงไอ้ไหนคนเหมือนเด็กเสียงไอ้โน่กลายรู้ใหญ่แล้วงั้น
ไอ้โน่มันโตแล้วนะสิบแปดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหไอ้โน่สิบแปดไอ้ไหนเล่นไปยี่สิบเอ็ดอะ
มันห่างกันกี่ปีวะสองคนเนี่ยเป็นร้อยปีเลยปะ
สาม
ไอ้บิ๊กมาคุยกับคนบ้า
บอกพี่ไม้ว่าพี่ไม้ต่อยกับผมเปล่า ผมก็ไม่รู้นะมันประกอบยังไงแต่ว่า ถ้ามันไหม้ขึ้นมาเนี่ยชิบหายแน่ๆโอเคน่าจะได้แล้ว ทำไมไม่ได้วะ เฮ้ย ว้าย ว้าย เราเริ่มจากการหมักหมูก่อนดีกว่านะครับ ถ้ามีน้ำผึ้งเลยนะมึงเอ้ยว่าแต่กูหั่นทำไมเนี่ยเออกูหั่นทำไมวะช่างมันเถอะคือตอนนี้มีข่าวดีกับข่าวร้ายจะฟังข่าวไหนก่อน มึงไม่มีสิทธิ์เลือกกูเท่านั้นกูต้องเลือกข่าวดีก็คือเราได้ของมาแล้วส่วนข่าวร้ายก็คือกูนั่งไปแล้วแล้วก็นอนด้วยมันมีเปลอยู่ข้างล่างช่างมันเถอะเริ่มใหม่ไม่ได้หรอกขอเคลื่อนย้ายโต๊ะตรงนี้ก่อนมาวางของ เอสมา
เอางี้มึงยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนมึงยืนก่อน มายืนตรงนี้ก่อน
อะไรนะ
กู กูบอกให้มึงมายืนตรงนี้ก่อน มายืนยืน
หนูหนูต้องบูทเพิ่มตรงนี้ด้วย
อ้าวมึงมึงจะบูตรงนี้เหรอแล้วไปตรงนู้นเหรอ อ้าวมึงไม่บูตรง
พี่พี่รอตีตอนหนูกดก็พอโอเคปะ
โอเคโอเคมามาพร้อมแล้ว กูตีแล้วกูตีแล้วกูสาบานได้กูตีแล้วมึงบูทกูดีกว่า
โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมมามึงโดดมามึงโดดมาเดี๋ยวกูรับ
เอามงกุฎให้หนูก็ได้พี่
ไอ้มึงก็โดดมาดิเก่งเก่งจริงมึงโดดมาเก่งจริงมึงโดดมาเอ้ยถ้ากู
พี่พี่เดี๋ยวเรา เราต้องช่วยกัน
checkpoint กูก็ตายตรงนี้ใช่ไหมแล้วกูลองโดดไปนู่นดิ
ใช่
เอ้า
เอ้า
มึงโดดไปเดี๋ยวกู boost ให้ หนึ่งนับหนึ่งด้วยนับหนึ่งสอง นับไม่นับไรสัตว์เอ้ย
ชื่อแม่งเด้งรัวๆเลย
มิกมิกมิก เรียกกูว่าปุ้นไอสัตว์
Stroke of my, lick of my, suck on my cock. It's the first time for you, so here's what you do. Unzip me and strip me and show me you care. Don't go ripping out my pubic hair. Reach for my, grab for my, pull at my cock. You can do it with ease. Just get on your knees, start licking and slurping. My dick will get firm. Soon you'll be tasting sperm.
เจมคอนเนอร์ไอ้สัส